บ่ได้ลวกเด้ครับผมเอาอันนั้นเลยล้างน้ำแล้วก็เอาเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนครับมาพี่น้องมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ ได้เมนูตำสไบนางกุ้งสดนะครับ มาแต่ตัดหญ้า ตัดหญ้าอยู่ค่าครับ บ่าย 3ละมากินข้าวแซ่บๆนำกันครับโอ้หิวข้าว ใส่ข้าวก่อนเดี๋ยวสิแสบท้อง สไบนาง บ่ได้ลวกเด้ครับผมเอาอันนั้นเลยล้างน้ำแล้วก็เอาเลย แต่ดิบก็ยังกินอยู่ น้ำหนด แซ่บ เฮ้ยหามันกินได้ มากินอยู่ข้างคอกงัว <laughs> บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับ ค่ายากหลาย ใส่บักกอกนำ บักกอกบ่ทันสุก กอกเฮิม แซ่บ ตำปีกล้วยกินบ่มีบักขามหน่อย ตัด หญ้าฮ้อนๆกินตำส้มๆก็สิแซ่บ คำนี้ เพื่อทุกคนครับ <laughs> จัดไป แมงเจาะ บ่ทันได้แล้วตัดหญ้ากันนะ มื้อหน้าพู้นนะครับ เครื่องร้อน เที่ยวดับเที่ยวดับอยู่ เครื่องมันเก่าแล้ว แซ่บมาก กุ้ง หวานมาก ซื้อมาแต่หลายมื้อแล้ว กุ้งก็แล้วบ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ นั่งกันทางเขาเจ้าไว้ อย่ามีรถผ่านมาเด้อ <laughs> ไว้ข้างในนี่มีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะครับ มันก็จะออกไปเกี่ยวข้าวแล้วติ แซ่บ อุตส่าห์เบิ่งคลิปกินไปก่อนนะครับเด้อ ผมก็บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดคลิปอิหยังให้เบิ่งดอกครับ <laughs> ยามกบมันก็เบิดแล้วแหม มื้อหนึ่งได้ถ่ายคลิปกบอยู่ ปลาก็บ่มีทางนี้ ก็หาแต่หน่อไม้ เลยเดือนกุมภา เริ่มได้หาอีกหน่อไม้ พี่น้องหลายคนมันก็ถามเข้ามาอยู่เด้อครับเด้อเพราะว่าคือบ่ไปหาหน่อไม้ว่าซั่นเพิ่นว่า หน่อไม้มันเบิดตั้งแต่ เดือนสิงหาแล้วเด้อครับเด้อ ตรงที่พี่น้องเห็นน่าจะเป็น คลิปหน่อไม้ไร่ละมั้ง หน่อไม้ไร่กับปลายฤดูแล้วครับ แซ่บ ลางเทื่อก็อยากไปนอกอยู่ครับว่าลองปีหน้าผมสิไปได้บ่ เฮ็ดมันสิเฮ็ดได้บ่ไปนี่ผมว่าน่าจะไปได้ เฮ็ดนี่สิเฮ็ดได้บ่เนี่ย ปวดเอว กระดูกทับเส้น คันได้เป็นน่ะโอ้โห บ่เซารักษายาวๆเลยครับ มันเป็นปี ปีกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเดือนพฤษภา ปีหน้านี่ เป็นได้2 ปีแล้วพี่น้องเนาะ ยาวนานมากบ่เซา ปิดติ๊บข้าวกัน บ่เกี่ยวกับที่ผมหาหน่อไม้เลยครับ ผมจาม ผม เฮ็ดกับข้าวผมซิมกับข้าวอยู่แบบนี้เห็นบ่สมมุติว่าเรากินข้าวนี่จามบัดนี้ปากเราบ่ได้อ้าหมอว่า มันก็เลยลงไปหลังว่าซั่นแรงดันมันไปหลังเพิ่นว่า มันก็เลยเป็น มันเคลื่อนไหมครับหมอนรองกระดูกมันเคลื่อนนี่ล่ะ ลางหมอก็ว่ากระดูกทับเส้นลางหมอก็ว่าหมอนรองกระดูกว่า แซ่บมาก ลองเกี่ยวข้าวเบิ่งแล้วโอ้ เกี่ยวมื้อหนึ่งก็ปวดเอวแรงพี่น้องเอ้ย มันได้ก้มตลอด ผมก็ซ้อมเบิ่งเจ้าของอยู่เป็นตาไปได้บ่ซั้นเนาะ หาอยู่ไทยก็พอส่ำนี้ล่ะ บ่เป็นตา ขายหยังก็ยาก พ่อค้าแม่ค้าหลายกว่าคนย่างอีก ว่าสิขายหมูก็ร้านหมูมีเป็น 10 ร้าน แซ่บแฮง แซ่บขนาดครับ โดนๆ กินเทื่อนึง เอาครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามช่องยูทูบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามเพจให้ผมนำนะครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้า อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ